สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้านาอา เอฟ ซี แฟนคลับแม่ครัวสุขุสุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <coughs> เอา มือนี่ เป็นวัน ที่สิบสอง วันพฤหัสที่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <coughs> เมื่อคืนรัฐบาลลาวโอ้ย วิ่งรูดสี่พะนะสายด่วนแม่ครัว <coughs> วิ่งรูดสี่ บัดจับคู่ผันบ่มีหกสี่พี่น้องมีแต่แปดสี่ <laughs> โอ้ย แต่ว่าสายวิ่งสายรูดนี่บ่ผิดหวังดอกเด้อ สำหรับสายด่วนแม่ครัวเนาะ <coughs> บ่เลียงเล่าดิเมื่อคืนนี่ เอา <coughs> รัฐบาลไทยเฮากะจอจันมอเข้ามาแล้ว สำหรับรายชื่อผู้ฝากเปิดดวงเด้อวันที่สิบห้าแม่ครัวถึงจะไปเปิดดวงให้ เอฟ ซี เด้อ แล้วก็จะไปตามตัวเลขแนวทางของปูสี่ศูนย์ บ่ว่าสิเป็นบนว่าสิเป็นล่างเนาะ อาผู้ใดเป็นแฟนคลับปูสี่ศูนย์กะติดตามกันต่อเนื่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ แม่ยโส คลิปนี้แม่ครัวสิมาลงแม่ยโส อ่ะอย่าลืมเซียนอีสานใต้จะมาฟันธงไฮเดอร์พี่น้อง เป็นวันที่ใดแม่ครัวก็ลืมแล้วล่ะเดี๋ยวสิโทรเคลียร์กับเพิ่นอีกครั้งหนึ่ง และสำหรับผู้รอเลขลับในเมืองไทย มือหวยออกเด้อตอนเช้าเด้อพยายามกดติดตามไว้ เพิ่นจะฝันว่าแบบใด มันจะเป็นสามเก้าวอ คือกุมารเพิ่นมาบอกว่าเฮ้ยสิเป็นศูนย์สาม อืม อันนี้กะ กดติดตามไว้เด้อข่าวสารดีๆเด็ดๆเนาะ คลิปนี้แม่ครัวสิมาลง อ่าหลักสิบบนแม่ยโสเด้อ เมื่อคืนนี้แม่บัวกับมาละเด้ แม่ครัวปล่อยออกไปแล้วเมื่อคืนนี้ อ่าสำหรับอ่า สูตรมาครบบนมาครบบนทุกคนแล้วบาดนี้ แม่ครัวสิประกบคู่บนเด้อมือนี้เด้อ สำหรับอ่า มาครบบนสี่อาจารย์ สี่หาอาจารย์นี่แม่ครัวสิเอามาจับโตชน โตส้นสิออกบอสิเข่าบอเฮือจังได สิได้เบิ่งกันว่า อ่าสำหรับสามสี่หาอาจารย์นี่ สิมาโตชนบอเนาะ มื้อนี้วันที่สิบสอง มื้ออื่น สิบสาม บ่แน่แม่ครัวอาจสิสรุปคลิปให้ถ้ามีเวลาเนาะแม่ครัวสิสรุปคลิปให้ เพราะว่าหลายคนรอการสรุปคลิปของแม่ครัว อ่า เพราะว่ามีผู้โชคหมานหรือว่ามีผู้โชคดีกันมาตลอดในการสรุปคลิป มื้อนี้ แม่ครัวสิมาปบประกบคู่บน สำหรับอ่าสายบน มาครบบน แล้วก็มี อ่าปูโคราช เซียนปอซี แม่บัวคนเดิม เซียนอีสานใต้ แม่เพชรบูรณ์น่ะ อ่ายังเป็นมาครบบนครบลางเด้ก็เลยเอามาของเพิ่นมาประกบบ่ได้เนาะเพราะว่าของเพิ่นมาบนมาลาง เพิ่นก็บอกอยู่ว่าขันบ่ออกบนก็ออกลางแต่ว่า อ่าซุ่มซีอาจารย์นั่นเป็นมาครบบนอย่างเดียวถ้าออกลางก็ถือว่าแจ็คพอตมาน้ำกัน เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิเอาซี่อาจารย์มาประกบกันงวดที่แล้วพลาดไปตัวชนบ่มาเนาะพี่น้อง ตัวชนบ่มาได้งวดที่แล้ว เออ มาตุกปีกออกทั้งขาง <laughs> เอา บ่เว้าหลายใหญ่ห่างใกล้มือใกล้เว้นสำหรับผู้ติดตาม อ่าแม่ยโส หลักสิบบนแม่ยโสเนาะพี่น้องเนาะ อืมงวดที่แล้วกับเข่าสองเด้ หกสองเก้ามาทั้งหกมาทั้งสองโมเมนบ่งวดที่แล้วอ่าเดี๋ยวมาบ่มาจังไปเบิ่งกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งตัวเลขน้ำกันอย่าลืมติดตาม กดติดตามกดรอไว้เพราะว่า อ่าอาจจะมีสายด่วนดีๆเด็ดๆอ่าสายด่วนมีที่มากันยังมามาเออมื้อนี้จะลงพี่กรกทมพร้อมเด้อ สำหรับท่านใดที่ติดตามพี่กรกทม คลิปต่อไปอาจจะเป็นพี่กรกทมเพราะว่า อ่าเพิ่นส่งมาให้แล้ว เนาะ อ่ะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแม่ยะโสจะเด่นมาตัวไหนหลักสิบบน ไปเบิ่งน้ำกันค่ะ
วันนี้ใส่ชุดสีฟ้าสีฟ้า โอ้ยรู้แล้ว
อ่ะ สำหรับ ปูสี่ศูนย์เนาะ งวดที่แล้วเพิ่นเด่นหนึ่งกับสี่ เพิ่นผังฟันสามพลาดไปเนาะพี่น้อง อ่ายังบ่ทันได้มาเด้อ ปูสี่ศูนย์เด่นสามกับหก เข้าที่หลักร้อย เลขลับงวดนี้น่าจะเป็นมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อ เลขลับงวดนี้มืออื่นเพราะว่าเพิ่นแจ้งมาทางแม่ครัวแล้ว สำหรับผู้รอเลขลับเด้อมืออื่นมืออื่น อ่ากดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ พรุ่งนี้ค่ะเลขลับงวดนี้ วันนี้พี่กรณ์กทมเด้อ พี่กรณ์กทมสองเก้าเข้าตรงๆเด้อผู้ใดเป็นผู้ติดตาม อ่าแม่ครัวจะรู้ว่าพี่กรณ์กทมเข้ามาสองสามงวดติดแล้วดิอ่า สายด่วนมีที่มาให้ล่างออกบนให้บนออกล่างอุ้ย ฟันแม่นขนาดเลย สายด่วน ล่างแม่เพชรบูรณ์งวดที่ผ่านมาหลุดอ่ะงวดนี้ตามกันต่อเฮา อาจารย์นครพนมเด้อโทรหาแม่ครัวในแม่ครัวจำเบอร์อาจารย์บ่ได้ อ่า เลขมาออกอยู่ที่หลักหน่วยเบิดคักเบิดแน่พี่น้อง เบิ่งแน่ ออกเทิงแปดสี่ สามสูตรออกเทิงแปดสี่ หกสองเก้า ออกเต็มเต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะ พ่อสารคาม เก้าสองห้าเลขเด่นบนกอดคอกันมาอันนี้ก็ยังบ่ท่านได้เห็นเด้อพี่น้อง อ่าเพื่อนให้มานี่ เดี๋ยวแม่ครัวสิโทรตามเมืองอีกอยู่ดอกมือนี่ สายด่วนสารคาม มาครบบนล่างออกสี่แปดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยผาดเป่าอย่างมหันเลย <laughs> เดี๋ยวตามกันต่อยังหลายอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะที่ยังบ่ทันได้ประสบความสำเร็จคือยังบ่ทันได้ลงบอกยังไงเออ งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา เซียนปอซีเข่าหกเก้าสอง ปูโคราชเข่าเก้าสองโตชนมาแต่หกกับสอง <sighs> ขาด ขาดขาดเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ขาดเก้าเดี๋ยวมือนี่สิมาประกบให้คือเก่าเด้อ เอาคลิปนี้ สิมาตามของไผ่ สถิติหลักสิบบนแม่ยะโส ใส่น้อแม่ยโส ส่งมาแล้ว อ่ะ แม่ยโสส่งมาแล้วพี่น้อง นี่ หลักสิบบน มาเทิงหลักสิบมาเทิงหลักร้อยดิวังหัน หกหนึ่งสอง มาเทิงหลักสิบมาเทิงหลักร้อยแม่ยโส อ่ะรอบนี้ อ่าหลักสิบบนแม่ยโส เด่นบนอ่ะ สอง เจ็ดแปด จะเดินหรือบ่เดินเฮาก็รอกันเบิงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขติดบนหรือว่าเลขเด่นบนของแม่ยโส เอาผู้ใดเป็นแฟนคลับแม่ยโสตามกันต่อเนื่องเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะพี่น้อง สองเจ็ดแปด สายบน ห้ามพลาดเด้อพี่น้องเด้อสายบนเด้อ สายบนน่าจับตามองอยู่เด้ อ่ะแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่ยโสอ่ะ พอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณแม่ยโสที่ส่งตัวเลขแนวทางเขาช่องแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาพอกันคลิปหน้าเอาสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเดินทางไปไสก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยในเด้อมักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวแน่ อ่ะขอบบุญขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณผู้กดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ